มาตรการในการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล โรงเรียนได้มีการกำหนดแนวปฏิบัติในสถานการณ์การระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของบุคลากรและนักเรียน ดังนี้ การเข้าบริเวณโรงเรียน แนวปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะผ่านเข้าไปในบริเวณโรงเรียน หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย คลุมปากและจมูกตลอดเวลา สอง ผ่านการคัดกรองอุณหภูมิร่างกายของโรงเรียน สาม ทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ สี่ เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย หนึ่ง เมตรเสมอ ห้า กลับทันทีเมื่อเสร็จภารกิจ เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน ให้นักเรียนเข้าแถว เว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร คล้องบัตรประจำตัวนักเรียน และเดินผ่านประตูดิจิตอลเกต เพื่อลงเวลาเข้าโรงเรียน เมื่อเดินผ่านประตูดิจิตอลเกตแล้ว หน้าจอจะปรากฏข้อมูลของนักเรียนโดยอัตโนมัติ ในกรณีที่นักเรียนไม่ได้นำบัตรประจำตัวนักเรียนมา ให้ยืนสแกนใบหน้าที่บริเวณเครื่องสแกนใบหน้าถัดจากประตูดิจิตอลเกต จากนั้นเดินบนเส้นสีขาวเข้าแถวเว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร เพื่อคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย โดยใช้หน้าผากหรือฝ่ามือยื่นเข้าใกล้เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายอัตโนมัติ นักเรียนที่มีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก เหนื่อยหอบ ต้องแจ้งครูทันที นักเรียนที่ผ่านการคัดกรองแล้ว ให้ทำความสะอาดมือด้วยการกางนิ้วมือทั้งสองข้าง เดินผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อและถูมือ ให้น้ำยาสัมผัสกับมืออย่างทั่วถึง น้ำยาจะฆ่าเชื้อภายใน สามถึงห้า วินาที จากนั้นเข้ารับการตรวจระเบียบ สำหรับนักเรียนที่ใช้บริการรถรับส่งของโรงเรียน ก่อนออกรับนักเรียน พนักงานขับรถจะทำความสะอาดรถโดยเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท เช็ดทำความสะอาดจุดที่ผู้โดยสารสัมผัส ด้วยน้ำผสมผงซักฟอก หรือน้ำยาทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของน้ำยาฟอกขาว ในอัตราส่วนน้ำยาฟอกขาว สองฝา ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย พนักงานขับรถจะวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนก่อนรับขึ้นรถ หากอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หรือมีอาการไอ จาม เจ็บคอ มีน้ำมูก เหนื่อยหอบ พนักงานขับรถจะแจ้งผู้ปกครองและงดรับนักเรียนขึ้นรถ นักเรียนที่ผ่านการคัดกรองแล้ว จะต้องทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ นั่งสับวาง โดยเว้นระยะห่างตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กำหนด ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยคลุมปากและจมูกตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการพูดคุย หยอกล้อ หรือสัมผัสส่วนต่างๆของรถโดยไม่จำเป็น การเข้าแถวหน้าเสาธง แถวแรกยืนในจุดที่ทำเครื่องหมาย เว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร แถวที่สองและแถวต่อๆไป หัวแถวยืนที่จุดที่ทำเครื่องหมาย คนที่สองและคนต่อๆไป ยืนให้ตรงกับหัวแถวของตนและคนในแถวที่หนึ่งการเดินขึ้นชั้นเรียน นักเรียนเดินแถวเรียงหนึ่ง โดยเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร ไปยังห้องเรียน โดยมีครูที่ปรึกษากำกับดูแล ก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนทุกคนทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และถูมือเจ็ดขั้นตอนตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำหลังเลิกเรียน เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนจะทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อทำความสะอาดห้องเรียนและจุดสัมผัสร่วมอื่นๆบนอาคารเรียน สำหรับห้องเรียนที่ใช้หมุนเวียน เช่นห้องปฏิบัติการ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ก่อนใช้ห้อง ครูประจำห้องจะทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ และจะทำความสะอาดเช่นนี้ทุกครั้ง การรับประทานอาหาร โรงเรียนได้มีการจัดเตรียมความพร้อมของสถานที่ในโรงอาหาร ดังนี้ หนึ่ง จัดทำฉากกั้นที่นั่งรับประทานอาหาร เว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร สอง จัดทำเครื่องหมายการยืนเข้าคิวซื้ออาหาร การคืนภาชนะ ที่นั่งรับประทานอาหาร ให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และจัดครูคอยกำกับดูแล สาม จัดเตรียมน้ำสบู่ น้ำยาฆ่าเชื้อ สำหรับทำความสะอาดมือ สี่ ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ หลังจากนักเรียนเข้าใช้โรงอาหารในแต่ละรอบ ห้า เครื่องปรุงรสของนักเรียนกำหนดให้ใช้ในลักษณะของซองสำเร็จรูป หก ผู้ประกอบการร้านค้าต้องสวมหน้ากากอนามัย และปฏิบัติตามข้อกำหนดสุขาภิบาลอาหาร และตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและอาการทุกวันก่อนทำงาน หากพบว่าอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หรือมีอาการเข้าข่ายจะให้หยุดงานทันที ทั้งนี้ก่อนใช้และหลังใช้โรงอาหาร โรงเรียนจะฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสร่วมของโรงอาหารทั้งหมด ก่อนรับประทานอาหารให้ทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อไฮโปคลอรัส โดยสอดมือ กางนิ้วมือ คว่ำและหงายมือให้สัมผัสกับน้ำยาทั้งสองด้าน แล้วถูมือ น้ำยาจะฆ่าเชื้อภายในเวลา ห้า วินาที หรือล้างมือด้วยน้ำสบู่ ถูมือ เจ็ด ขั้นตอน เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วล้างมือด้วยน้ำสะอาด การเข้าแถวซื้ออาหาร หนึ่ง เข้าแถวซื้ออาหารในแต่ละร้านได้สองแถว สอง ยืนตามเครื่องหมาย เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่ง เมตร สาม เมื่อซื้ออาหารเสร็จแล้ว ให้เดินออกทางด้านข้าง และตรงไปยังโต๊ะรับประทานอาหารทันที ไม่หยุดคุยกับผู้อื่นที่กำลังเข้าแถว สี่ เข้านั่งประจำโต๊ะรับประทานอาหารโดยเว้นระยะห่างตามช่องที่กั้นไว้ ไม่นั่งเบียดกับบุคคลข้างเคียง ห้า ไม่เล่นหรือหยอกล้อกันขณะรับประทานอาหาร หก เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้นำภาชนะไปเก็บที่จุดคืนภาชนะ ไม่วางทิ้งไว้บนโต๊ะ รวมทั้งขยะให้นำไปทิ้งลงถังให้เรียบร้อย เจ็ด ล้างมือด้วยน้ำสบู่ หรือน้ำยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆที่โรงเรียนจัดเตรียมให้ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดเตรียมถังขยะติดเชื้อสำหรับรองรับการทิ้งหน้ากากอนามัยและกระดาษชำระ และยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตทวีวัฒนา ในการเข้ามาทำความสะอาดพื้นที่รอบๆบริเวณโรงเรียน จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้น ทางโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ซึ่งนำโดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากรภายในโรงเรียน รวมทั้งหน่วยงานภายนอก ได้ร่วมกันหาแนวทางป้องกัน เพื่อเตรียมการในการรองรับการมาเรียนของนักเรียน โดยมุ่งเน้นและคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ ทั้งนี้ทางโรงเรียนจึงต้องขอความร่วมมือนักเรียนทุกคนในการปฏิบัติตามแนวทางของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนครับ